สวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่อยู่ผม TGN Gamer นะก็วันนี้ก็จะมาเล่น SF กันเหมือนเดิมนะก็คือว่า นะ เรามาเล่นแบบหัวร้อนอะ โอเค โอ้ มาไง อ่ะก็ยังดีนะเนี่ย จิบกายแล้วมึงจะ โอ้ กูไม่น่าใช้ปืนนี้เลย โอ้ไอ้นี่โหดเว้ย มึงเป็นไงไรสัตว์ คำหยาบเยอะแล้วเล่นเกมนี้คำหยาบเริ่มเยอะแล้วเนี่ย บุกละ เรามีนะ โอเคดอป กูจะไม่บุกแล้วอ่ะกูจะไม่กูว่ากูจะไม่บุกแล้วเนี่ย ยังไงแม่งก็ต้องบุกอยู่ดีอ่ะ ตอนอาศัยมันเปลี่ยนลูกนี่นะยิงแม่งเลยไอ้ ใครเนี่ย อ๋ออีก ไม่รู้จักหรอก แล้ว What the fuck ได้ไงวะ ผมว่ามันต้องอยู่ แถวแถวมุมนี้แหละ กับไอ้คนเนี้ยเนี่ย ไม่ทันแล้วนะ <laughs> ยิงไปเลย วันนี้ไม่ค่อยมาโหดเท่าไหร่ ปกติก็ไม่โหดอยู่แล้วแหละ มึงหาใครวะเนี่ย ปกติก็ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวหนึ่งก็ฆ่าไม่กี่ตัวเองนะ เก่งท้อง เวลาเล่นแม่งเก่งท้องด้วยเว้ย โอ้โอ้เจอไก่ถึกอุ้ยอย่าบอกว่ากูแหลกเนี่ย ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนละอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย หลบหลบแล้วยิงหลบแล้วยิง ฮะ ฆ่าได้ไม่กี่ตัวหรอก อันนี้มาเจอไก่เฉยๆนะ ยังเล่นได้ขนาดนี้อ่ะ บรรยากาศทำไมมันช่างเงียบเหลือเกิน นี่ทำไมมันเงียบวะเนี่ย อุ้ย โอเค ไม่เงียบละ <laughs> นะ มาทางนี้แล้วกัน ผมว่ามันต้องอยู่แถวแถวนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอกเฮ้ย กูแหลกหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยนะ กูแหลกแน่นอน โอเค ไม่แหลกละ อุ้ย ตกใจ ใช่เลยเนี่ย แหลกแล้วเนี่ย เริ่มแหลกแล้ว เน็ตกากบอกว่าเนี่ย ก็ไม่กากนะ ไม่กากเท่าไหร่ ใช่เลยกูแหลกเนี่ย โอเค ไม่แหลกแล้วเนี่ย แหลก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 มากๆเลย ไอ้นี่ก็ค้างอยู่เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม โอเค กดแชร์ด้วยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ